สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ลูกน้องบิ๊กโจ๊กคดีมินนี่เนี่ยท้องที่ทุ่งมหาเมฆเนี่ยนะ ก็จะส่งไปอยู่ปปช.หมดรวมกับบิ๊กโจ๊ก คือตำรวจไม่ได้ทำแล้ว นะครับปปช.ขอคืนหมดถึงแม้จะอยู่อัยการปปช.คืนเอาไปรวมกับบิ๊กโจ๊ก โดยปปช.อ้างว่าเป็นคดีเกี่ยวพันกันเป็นการกระทำที่มันเกี่ยวพันกันระหว่างบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องเพราะมีการกล่าวหาเรื่องฟอกเงิน มีการกล่าวหาเรื่อง157149ก็เอาไปรวมกันหมด นะครับแสดงว่าปปช.นี่เขาใหญ่นะขนาดไปอยู่อัยการยังดึงสำนวนกลับมานะ กลับมาแล้วกลับมานะครับ เงินดิจิตอล 10,000 บาทจะได้ไหมครับก็ชาติหน้าคงได้ ถ้าชาตินี้ไม่ได้ก็ชาติหน้าคือมันยังมีปัญหาว่าไม่รู้จะไปเอาเงินมาจากไหนตอนนี้รัฐบาล นะครับเพราะนั้นก็ได้แน่ได้แน่นะได้แน่ตั้งแต่หาเสียงแล้วครับ นะครับพอเข้าไปรัฐบาลบอกได้แน่ นะครับ 10,000 บาทได้แน่ไม่ใช่หรอกครับมีแต่น้ำลายตอนนี้ก็ผ่านมาจะปีแล้วก็ยัง เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้แล้วครับแล้วตอนนี้ผมว่ายังนะครับเพราะว่ามันต้องมีแหล่งทุนแหล่งอะไรจะไปเอามาจากไหนตอนนี้มันยุ่งอยู่ นะครับถามมาก็ตอบไป คนจะกู้ต้องรู้อัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วตอนไปกู้เขาก็รู้แล้วว่าต้องคิดเท่าไหร่ตัวเองเสนอเท่าไหร่ นะพอตอนนี้ก็มาบิดพลิ้ว นะจะมาทำเป็นหัวหมอนะ ทวงหนี้แบบนี้ผิดกฎหมายแน่นะคนเรานี่มันเป็นอย่างเงี้ยคนประเภทนี้ ใครเห็นพฤติกรรมเนี่ยอย่าไปให้ยืมเงินครับคนพวกนี้ ธนาคารเนี่ยเขาไม่เอาเลยครับ นะเขาไม่เอาเลยธนาคาร นะครับ นะเนี่ยคนหัวเราะอันเต็มเลยชอบพี่เดชาตรงไปตรงมาใช่ครับ ทำไมไม่สำนึก ฟังทนายแล้วคลายเครียดจริงๆจุกรูเราทนายคลายทุกข์คลายเครียด พี่เดชาเป็นคนมีคุณธรรมขอบคุณครับ แน่จริงไปกู้ทักษิณมาแจกเลยครับคนละหมื่นดิจิตอลวอลเล็ต นะครับ นะครับว่ากันมา เล่าเรื่องลูกหมีหน่อยนะครับลูกหมีก็วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ เคลียร์ชัดๆเวิร์กพอยต์ตอนบ่ายโมงแล้วก็จะไปออกรายการตอน 3 โมงครึ่งที่ไทยรัฐใครอยากตามไปดูก็ดู นะครับพูดเรื่องป่าทับรานไม่ได้ตามเรื่องเลยเป็นไงก็ไม่รู้ นะคนไทยมีกินมีใช้ นะครับเอาที่ไหนกินนะครับตอนนี้มีกินมีใช้เอาที่ไหนกินนะลมควันตายก็มีฆ่าตัวตายก็มีเยอะแยะ ก็ฝากนายกเศรษฐาไปดูแลด้วยนะคุณโม้ไปเยอะเวลาหาเสียงเนี่ย นะ นะครับโม้ โม้เยอะเลย เลือกพรรคเพื่อไทยจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้แม่งอยู่อย่างมีหนี้แล้วก็ไร้ศักดิ์ศรีด้วย นะครับลูกหนี้แม่งไปใช้หนี้อีก นะครับ คดีเสียต้นถึงไหนแล้ว นะครับกำลังสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะยังออกหมายจับไม่ได้ในส่วนคดีวางยาพิษก็ต้องสืบกันต่อไป นะก็ติดตามเรื่องคดีเสียต้นนะฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย อย่าให้มันเป็นมวยล้มอย่าให้ต้มคนดีดู นะครับเก็บเงินอะไรเงินเก็บใกล้จะหมดแล้วจุกรู นะครับ ขายของก็ยากแม่งไม่มีคนซื้อมีแต่คนเดิน ชอบทนายครับให้ความรู้ได้ ดีครับ นะครับพี่เดครับ อะไรเนี่ยทนายที่ออกมาช่วยลูกหนี้แกเป็นคนยังไงครับแกก็เป็นคนดีนะพี่ประมาณแกเป็นคนน่ารักนะฮะเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพรักไม่มีอะไรหรอก ใครมาจ้างแกก็ต้องว่าความไม่ว่าโจทก์จำเลยอาชีพทนายมันก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่มีอะไร นะครับนะรัฐบาลช่วงนี้ยังไม่มีผลงานสักชิ้น นะครับมีแต่เรื่องโกหกอ๋อ นะครับเขาใหญ่เปลี่ยนนายกคนใหม่อ๋อนายกยังไม่เปลี่ยนหรอกครับ เขาก็ต่อรองกันอยู่ตอนนี้ก็พรรค ของคุณเนวินพรรคอะไรเขาเรียกอะไรสีน้ำเงินกำลังแรง นะครับสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้กำลังแรงพรรคภูมิใจไทยนี่แรงอนาคต เพื่อไทยอาจจะแย่ลงแย่ลงแล้วพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งกับพรรคก้าวไกล นะครับเชื่อเดี๋ยวดูใครดูนะฮะ ผมเชื่อเพื่อไทยก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ แย่ลงไปแย่ลงไปนะครับนะความเชื่อผมนะจะเป็นอย่างนั้น นะ รอบนี้ทีมพี่เดจ้าขอบคุณครับ นะครับนะพี่เดพูดเรื่องอุทยานแห่งชาติทับลานหน่อยครับผมไม่ได้ตามเรื่องมันเป็นยังไงอุทยานแห่งชาติทับลาน นะครับ ครับ ละเหี่ยใจกับรัฐบาลชุดนี้อ๋อครับไม่เป็นไรรักทนทนหน่อยเดี๋ยว3 ปีก็เลือกตั้งใหม่แล้ว นะอ๋อเรื่องของพี่ต้นอ้อจะเป็นยังไงครับคืออย่างนี้คดีต้นอ้อเนี่ย ใครที่กล่าวหาเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีก็เอาให้เต็มที่ครับ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์นี้ก็ ต้นอ้อเขาน่าจะออกมาพูดอาทิตย์นี้อาจจะเป็นอาทิตย์นะเขาก็เริ่มปฏิบัติการสวนกลับก็คงจะอาทิตย์นี้ นะครับนะก็เดี๋ยวติดตามที่ช่องพี่เดเนี่ยแหละรู้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นต้นอ้อเขาก็ปล่อยให้พวกนี้แจ้งความอะไรต่างๆใส่ลงใส่ร้ายกันได้เต็มที่ไปเลย เดี๋ยวเขาก็ทีเดียวเลย ม้วนเดียวจบ นะเขาพูดรอบเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับคดีต้นอ้อนะ บางคนใส่ร้ายเขาบ้างช่อโกงประชาชนบ้าง นะซื้อวุฒิปลอมบ้างซื้อขายตำแหน่งบ้างโกงแชร์บ้างนะครับฟอกเงินบ้างอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวรอให้พวกนี้ดำเนินคดีให้เต็มที่ พวกที่ออกมาเล่นงานเขาเนี่ยจัดให้เต็มที่มีข้อหาอะไรยัดเข้าไปหมด นะครับเดี๋ยวก็เร็วๆนี้อาจจะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ต้นอ้อก็เดี๋ยวก็จะสวนกลับแล้วก็พูดทีเดียวนะครับก็สบายใจได้คือคนทุกคนอ่ะ มีทั้งด้านสว่างด้านมืด นะครับไม่มีใครแล้วแม่งเป็นคนดีหมดบางคนก็นอกใจเมียบางคนก็นอกใจผัวบางคนก็ทำอะไรเทาๆบางคนก็ปล่อยเงินกู้บางคนก็ทำอะไรเทาๆอ่ะ นะขับรถยังไม่มีใบอนุญาตเลยอะไรเงี้ยในยกตัวอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับผมเชื่อว่าต้นอ้อก็ยังมีเรื่องดีๆเยอะ นะไอ้เรื่องที่ไม่ดีมันก็ต้องมีบ้างคนเราแม่งไม่ใช่พระขนาดพระบางคนยังสูบกัญชาเลย นะครับพระเสพยาก็มี นะครับเด็กเด็กบ้าๆปลอมตัวเป็นลูกพระเจ้าก็มีเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สก็มีมันมีหลายอย่างอะ ในสังคมเนี่ยแม่งมีทั้งคนดีและคนชั่วและคนเราแต่ละคนเนี่ยก็มีทั้งความดีและความชั่วในตัวเองนะครับนะก็อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ สวัสดีจากฟินแลนด์ชอบค่ะตรงไปตรงมาจุกรูคุณชนทิชา นะครับ นะแม่เด็ก8 ขวบยังไม่จบเลยครับคดีความเชื่อมจิตก็ต้องสู้กันอีกนานนะครับเห็นได้ข่าวจะมีคดีพวกพรบคอมอะไรต่างๆมาตามมานะ นะครับเรื่องเชื่อมแก๊สก็เขาก็คงจะต้อง ต่อสู้กันต่อไป นะครับนะ ก็คงจะต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับระหว่างเชื่อมจิตกับอเวนเจอร์หนุ่มกรรชัยก็คงจะต้องฟ้องร้องกันต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ นะครับ นะครับว่ากันไปครับ หนุ่มกะลาเป็นยังไงหนุ่มกะลาเขาบวชอยู่นะครับหลวงพี่บวชอยู่ศึกวันที่17กรกฎาคม นะครับก็คงไม่มีอะไรไปรบกวนท่านนะท่านบวชก็ต้องปล่อยท่านไปท่านจะศึกประมาณวันที่17หลังจากนั้นคดีความก็อยู่ในศาลก็ว่ากันไปนะครับไม่มีอะไรครับบิ๊กโจ๊กจะได้กลับสตช.หรือไม่ครับพี่เด นะครับเรื่องบิ๊กโจ๊กเมื่อเช้านี้ผมได้รับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจ นะครับเมื่อเช้านี้นะก็ผมเนี่ยเป็นแหล่งข่าวแรกนะได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวตำรวจ นะครับแหล่งข่าวตำรวจเมื่อเช้าเนี่ยครับแจ้งว่า นะครับวันนี้นะครับเวลา วันนี้เวลา 11 นาฬิกา เวลา 11 นาฬิกา คณะพนักงานสอบสวนตร.จะนำสำนวนมินนี่ก็คือสำนวน ที่ดำเนินคดีกับ บิ๊กโจ๊กลูกน้องบิ๊กโจ๊ก8 นายนะครับจากอัยการคดีทุจริต ส่งให้ปปช.พิจารณาไต่สวน นะครับคดีนี้ปปช.มอบหมายให้ตำรวจสอบสวนเองจนสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้องส่งอัยการทุจริตไปแล้ว ต่อมาปปช.มาขอสำนวนคืนทั้งที่สั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะไต่สวนเองอัยการจึงคืนสำนวนมาให้ตำรวจ นะตอนเช้าเนี่ยตำรวจไปเอาสำนวนที่อัยการ และส่งให้ปปช.ตามพรบปปช.มาตรา 66 นะก็คือสรุปง่ายๆสำนวนตำรวจทั้งหมดลูกน้องบิ๊กโจ๊กคดีมินนี่เนี่ยท้องที่ทุ่งมหาเมฆเนี่ยนะ ก็จะส่งไปอยู่ปปช.หมดรวมกับบิ๊กโจ๊ก คือตำรวจไม่ได้ทำแล้ว นะครับปปช.ขอคืนหมดถึงแม้จะอยู่อัยการปปช.คืนเอาไปรวมกับบิ๊กโจ๊ก โดยปปช.อ้างว่าเป็นคดีเกี่ยวพันกันเป็นการกระทำที่มันเกี่ยวพันกันระหว่างบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องเพราะมีการกล่าวหาเรื่องฟอกเงิน มีการกล่าวหาเรื่อง157 149ก็เอาไปรวมกันหมด นะครับแสดงว่าปปช.นี่เขาใหญ่นะขนาดไปอยู่อัยการยังดึงสำนวนกลับมานะ กลับมาแล้วกลับมาทำงานนะครับไม่ใช่กลับมาดองนะครับ ถ้ากลับมาดองจนขาดอายุความเนี่ยคนก็ด่าปปช.นะเพราะฉะนั้นกลับมาแล้วก็รีบไต่สวน นะครับไต่สวนชี้มูลอะไรก็ว่ากันไปดังนั้นปปช.อาจจะชี้มูลหรือไม่ชี้มูลบิ๊กโจ๊กก็ได้ ถ้าปปช.ไม่ชี้มูลก็บิ๊กโจ๊กกลับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ถ้าชี้มูลก็บิ๊กโจ๊กก็คงไม่ได้กลับก็คงต้องไปอัยการไปศาล เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นกันนะครับว่าปปช.จะชี้มูลหรือไม่ นะอันนี้เป็นแหล่งข่าวที่ผมเนี่ยทราบมาคนแรกเลย นะครับทราบมาเลยก็นะก็เท่ากับว่าสำนวนทั้งหมดตำรวจไม่ต้องสอบสวนและปปช.บอกไม่ได้กูขอคืนทั้งหมด นะ